เฮ้ยนาวินลงด้วยเหรอคะ <laughs> นาไปต้องคอยดึงเสื้อไว้เหรอคะ เดี๋ยวจมเหรอคะ โอ้โห สนุกใหญ่เลย ดีไซน์ดีไซน์น้องจะจม
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะแม่กุ้ง
น้องดีไซน์
วันนี้แม่กุ้งกับน้องดีไซน์จะพาน้องนานาแล้วก็น้องนาวินไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
ไป
เที่ยวที่สวนไผ่นายยิ้ม
สวนไทยนาย
จังหวัดลำพูนนะคะ ไปที่นี่เขาเป็นคล้ายๆสวนอาหาร แต่ว่าเป็นสวนอาหารซุ้มริมน้ำนะ แล้วก็มีน้ำให้เด็กๆเล่นด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยไป
ไปกันเลย
จับมือน้องด้วยนานาจับมือกับพี่ดีไซน์ค่ะ ไป พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วโอ้โหอันนี้พี่ดีไซน์ใส่ชุดอะไรคะเนี่ย อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำรักษาอุณหภูมิไปลุยกันเลย นาวินเล่นไหม วินเล่นไหมครับผม <laughs> นี่นะคะที่นี่ก็จะสมกับชื่อเขาเลยนะคะทุกคนสวนไผ่นายยิ้มนะก็คือจะเป็นคล้ายๆคาเฟ่เป็นสวนอาหารนะอยู่ในสวนไผ่นะคะนี่ก็จะมีซุ้มขายอาหาร มีสระน้ำเล็กๆให้เด็กๆเล่นคลายร้อนนะ น้ำเย็นไหมคะ ดีไซน์น้ำเย็นไหมคะ น้ำเย็นเหรอ นานานั่งเลยนอนเลยนอนเลย โอ้โหมีน้ำให้เด็กๆเล่นด้วยโอ้โห นี่นะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนน้ำตื้นนะไม่ลึกนะ แล้วก็ตรงนู้นมีที่นั่งแบบว่าโซนน้ำลึก นู่น มีเรือให้พายด้วย อ๋อนี่ไงเขาเอาน้ำใส่ไว้ตลอดเลยเหรอ เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวแม่ไปดูไปหาของกินมาให้ดีกว่า เนาะ โอเคไหมคะเดี๋ยวมาดูนะคะเดี๋ยวมาหานะคะ อันนี้ก็เป็นซุ้มขายของนะคะทุกคนมีส้มตำไก่ย่างเครื่องดื่มเยอะแยะเลย มีชาบูหม่าล่าด้วยไม้ละ10 ถึง 15 บาท สนุกกันใหญ่เลยอะคะ เฮ้ยนาวินลงด้วยอะคะ <laughs> นาไปต้องคอยดึงเสื้อไว้อะคะเดี๋ยวจมอะคะโอ้โหสนุกใหญ่เลย วินวิน
ดีไซน์จับน้องดิ
ดีไซน์ดีไซน์น้องจะจม จริงๆน้ำก็ไม่ลึกมากนะแต่ว่าเด็กเล็กไง เนาะไหนดูดิโอ้ยน้ำแค่ครึ่งขาหนูเองเหรอแต่ว่าน้องยังเดินไม่ได้ไงใช่ป่ะ
อยากใช้ตัวช่วย
น้องจะลื่นใช่ป่ะ
มันว่ายไม่ได้
โอ้โหเล่นกับพี่เล่นกับสาวเล่นกับสาว เล่นกับสาวด้วยโอ้โห นานาสนุกไหม นานาสนุกไหม พี่ดีไซน์สนุกไหมคะ โอ้ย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  พี่ดีไซน์ฝนตกแล้วนะพี่ดีไซน์ พี่ดีไซน์ฝนตกแล้ว โหดำน้ำด้วย น้ำแค่นี้ยังดำได้อีกเหรอโอ้ ว้าวนี่เลยอาหารมีส้มตำมียำแล้วก็มี ชาบูนะคะทุกคน ไก่ย่างได้แล้วเอาไว้ให้เด็กๆกินตอนเล่นน้ำเสร็จ อันนี้นาวิน นาวินครับผม นาวินจะกินข้าวเหนียวแล้วล่ะครับผม หิวแล้วล่ะครับผมจะกินแล้วล่ะครับผม
ดูว่ามีโดนก่อน
ดีไซน์เร็วกลับบ้านแล้ว นานาเรียกพี่ดีไซน์หน่อยโอ้โหอันนี้เล่นน้ำเสร็จหิวนะคะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ลื่นไปปะกุ้งจับไม่ทันนะ กางเกงเปียกน้ำน่าจะน้ำแข็งเมื่อกี้นะตอนนั่งทับน้ำกินข้าวเหนียวกับไก่ย่างอิ่มแล้วตอนนี้กินไก่ย่างเฉยๆแล้วอร่อยมากเล่นน้ำใช้แรงเยอะหมดแรง ดีไซน์แล้ว นานามันจะตกแล้ว ปะกุ้งไม่ช่วยเนอะปะกุ้งไม่ช่วยเนอะตกอ่ะ ทิ้งไว้นี่เลยนะถ้าเปื้อนขี้โคลนแล้วทิ้งไว้นี่เลยนะ
แทนหนูนั่น
กลับบ้านกันค่ะไม่กลับได้ไงคะเล่นน้ำเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ เร็วไม่หนาวหรือไง ดีไซน์เร็วเล่นเป็นชั่วโมงแล้วนะโอ้โหได้ชุดว่ายน้ำใหม่มาเล่นน้ำนานเป็นชั่วโมงก็ยังไม่หนาวเลยนะทุกคน มาเร็วกลับบ้านแล้วเย็นแล้วจะมืดแล้ว นี่ดูนานาสินานาเล่นแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนนานาหนาวนะนี่มากินนานากินเลย กินไก่ย่างรอพี่ดีไซน์ใช่ปะ นานาหนาวไหมนานาหนาวไหมเมื่อกี้หนาวไหมเล่นน้ำเสร็จหนาวไหม ไหนคะโอ้โหเล่นน้ำนานเป็นชั่วโมงเลยหนาวไหมคะ ไม่หนาวเหรอไม่หนาวจริงอะ โอ้โหไม่ยอมขึ้นนะคะทุกคนนี่แม่กุ้งกับพ่อป๋องบอกให้ขึ้นจะไม่ยอมขึ้นนะดูแอบมีน้ำตาเล็กน้อยไหนแม่ขอดูชุดว่ายน้ำหน่อยทำไมมันไม่หนาวอะเพราะว่าอะไรนี่ใช่ไหมตรงนี้นะคะทุกคนนี่ตรงนี้ มันเป็นผ้าแบบผ้าหนาๆเลยนะเนี่ยมันไม่เหมือนชุดว่ายน้ำทั่วไปนะอะไหนหนูลองถอดซิปข้างหลังให้แม่ดูหน่อย นี่นะก็คือตรงที่เป็นสีชมพูเข้มๆนะคะทุกคนมันจะเป็นผ้าหนาๆแบบนี้หมดเลยนะคะนี่ มันจะช่วยรักษาอุณหภูมิให้เด็กๆนะช่วยให้เด็กๆไม่หนาวนะเวลาเล่นน้ำนานๆก็จะทำให้รักษาอุณหภูมิไม่หนาวแล้วก็ไม่เป็นหวัดด้วยนะคะทุกคน ไปเดี๋ยววันนี้เราจะกลับกันแล้วนู่นน้องนาวินก็หลับแล้ว bye bye ทุกคนก่อน bye bye ทุกคนก่อนอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ bye bye